การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เป็นเรื่องสำคัญ ท่านรู้ไหมครับว่ามันมี มิติอะไรบ้าง วันนี้ผมมาเฉลยครับ มีทั้งหมด 4 มิติ มิติที่ 1 ก็คือเรื่องของการฝึกอบรมหรือ training ก็คือการที่ทำให้บุคลากรของท่าน สามารถปฏิบัติงานที่เขารับผิดชอบในปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของ career development ก็คือเรื่องของการที่เราจะเตรียมความพร้อมเขาจะเติบโตในอนาคต ไม่ว่าเป็นตำแหน่งของเขาที่ต้องเลื่อนตำแหน่งหรือจะเตรียมเป็นผู้บริหารนะครับ 3 ก็คือ performance management ก็คือทำให้เขามีผลงานที่ดีทำให้การบริหารผลงานทำให้ผลงานทั้งระดับองค์กรระดับหน่วยงานระดับบุคคลเนี่ยมีผลงาน ตามที่องค์กรคาดหวังและสุดท้ายก็คือเรื่องของ organization development ก็คือการที่จะพัฒนาองค์กรให้เกิดองค์กรที่มียกระดับไปสู่องค์กรที่มีคุณภาพมีมาตรฐานมากขึ้น ในการทำงานที่ดีขึ้น ถ้าเราทำทั้ง 3 หน้าที่นั้นแปลว่าเรากำลังทำหน้าที่ของ HRD หรือ Human Resource Development ได้อย่างมีประสิทธิภาพทวนอีกครั้งนะครับ Training 1 Training 2 เรื่องของ Career Development 3 Performance Management และ 4 Organization Development สนใจเรื่องการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ดรอำนาจช่วยท่านได้ครับ ตามนี้ครับเบอร์โทรศัพท์และพบกันนะครับ สวัสดีครับ